สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มียางหน้าแท้มานำเสนอนะครับผม นะครับด้านหลังใช้รถไถนาเดินตามนะครับรถไถนาเดินตามนะครับเดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะครับ ครับกลับกล้องนะครับนี่นะครับ ยางหน้าแท้ดันลอปนะครับยี่ห้อดันลอปเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกพร้อมกระทะยางในนะครับผม กระทะก็เป็นของตาปืนใหญ่นะครับ นี่ครับยางดันลอป ผ้าใบหนาสี่ชั้นนะครับตัวนี้ผ้าใบหนาสี่ชั้นนะครับนี่เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก ผ้าใบหนาสี่ชั้นนะครับ ราคาคู่ละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับผม ถ้ายางเปล่านี้ คู่ละ สี่พันแปดร้อย นะครับคู่ละ สี่พันแปดร้อย นะครับ เนี่ยครับขายราคาเดิมมานี่ห้าปีแล้วครับ เนี่ยครับ ส่วน อีกตัวนี้นะครับเป็น อ่าเดี๋ยวตัวนี้เป็นก้างปลาลายก้างปลาถ้าดันลอปเป็นลายก้างปลาห่างนะครับมันจะห่างๆหน่อยนะครับตัวนี้ ห่างๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของตาปืนใหญ่ตัวนี้เป็นของตาปืนใหญ่นะครับ ตาปืนใหญ่คู่นะครับ จะเป็นลายก้างปลาถี่นะครับ มัน เนี่ยครับ เดี๋ยว เอา ล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับตาปืนใหญ่ ปืนใหญ่คู่ นะครับ นะฮะของตาปืนใหญ่เหมือนกันนะครับ ราคาเหมือนกันนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับคู่ละ ห้าพันแปดร้อย นะครับ นะครับ มีให้เลือกสองยี่ห้อนะครับ ถ้ายางเปล่าก็ สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่ครับลายก้างปลาถี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยางหล่อนะครับนี่ยางหล่อ ยางหล่อนี่คู่ละ สามพันแปดร้อย นะครับ พร้อมกระทะยางในนะครับ สามพันแปดร้อย เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็เป็นยางรถไถใหญ่นะครับ รถไถใหญ่ยี่ห้อดันลอปนะครับล้อหน้าก็ ขนาด แปดทับสิบแปด นะครับ แปดทับสิบแปด อ่า ส่วนราคานี้ไม่มั่นใจนะครับโทรมาสอบถามเอานะครับ นี่ครับ ยางมีเยอะนะครับอันนี้ตัวแค่ตัวโชว์หน้าบ้านนะครับหน้าร้านนะครับผม เอ่อถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับยางหน้าแท้นะครับ หรือว่ายางหล่อนะครับทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับทางไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางได้ทั่วไทยนะครับผม ค่าส่งต่างหากนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ร้านกงจักรการเกษตรนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ